Be the last one out to get the dough. No way, not one of you bucket-headed hoes. No way, hit the street and we break the code. No way.
อื ม
ยาวมาก
เหมือนน้ำลิ้นจี่
ใช่ค่ะเหมือนกินน้ำลิ้นจี่ไม่มีรสคาวเลยอร่อยมาก
เออเออ
วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องคอลลาเจนนะคะ เพราะว่า เรื่องของเรื่องคือเห็นช่วงนี้พี่เอออร่ามาก ก็เลยอยากจะเดินตามรอยพี่เอค่ะ
อืม อืม
ก็เลย ไปกินคอลลาเจนที่พี่เอเพิ่งทำมานะคะ ก็คือ A Secret Multi Collagen Plus วิตามินนะคะ ช่วยหลายอย่าง ช่วยเรื่องผิว ดูอย่างผิวพี่เอเป็นต้นนะคะช่วยเรื่องผิวแล้วก็ช่วยชะลอความชรานะคะ
อืม ใช่ เออเนี่ยนี่แหละที่พ่อถึงทานเนี่ยเพราะว่าเรารู้วัยเรามาถึงป่านนี้แล้วก็ต้องหาอะไรมาบำรุงให้มันดีนิดหน่อยและที่สำคัญมาเข้าไปช่วยเสริมพวกกระดูกพวกข้อพวกอะไรด้วยไงพอทานแล้วก็ดีคนสูงวัยควรจะทานครับอร่อยแล้วก็มีคุณภาพ
ไม่ให้แก่ ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงก็ลองไปซื้อกันดูนะคะ คอลลาเจนของพี่เอค่ะ A Secret Collagen ค่ะ
ใช่